นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอตาดิสานิกตวานิ สัพพัทธมะปราจิตา สัพพัทธโสทิงกัจฉันติ ตันเตสังมังกลมุตตมัน ติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในวันธรรมสวนะที่ได้กลับมาถึง ทำให้ทุกท่านในที่นี้ได้มาประชุม พร้อมใจกันร่วมกัน ในการที่จะ รักษาศีลทั้งศีลห้าหรือศีลแปดและพร้อมใจที่จะปฏิบัติฟังธรรมเพื่อให้เกิดขึ้นว่าการฟังธรรมตามการนี้จะทำให้ทุกท่านได้ประสบซึ่งความสุขและความสวัสดีสมดังปรารถนาจากการฝึกฝนและการปฏิบัติตามความรู้ตามธรรม ก็เนื่องด้วยเพิ่งผ่านวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วและวันนั้นก็ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ ซึ่ง แต่อดีตมากว่า เจ็ดสิบ ปีก็ถือว่าเป็นวันอันเป็นมหามงคลของคนไทยทั้งชาติ และก็เป็นสิ่งที่ บุคคลประสบนิกรต่างๆจะระลึกนึกถึงคุณของพระองค์ท่าน อย่างไม่รู้คลาย ซึ่งในวาระมงคลนี้ จึงได้อยากจะรบ มงคลสูตรซึ่งได้เคยกล่าวมาแล้วทั้งสิบคาถาในอดีต และก็จะได้กล่าวถึงบทสรุปแห่งความเข้าใจในมงคลสูตรทั้งหลายที่มีอยู่สิบคาถานั้นเพื่อความ พิสดารและความเข้าใจให้ยิ่งยิ่งลึกซึ้งขึ้นไป โดยคาถาสุดท้ายที่อยู่ในมงคลสูตรที่ว่าเอตา ดิสานิกัตตวานะ สัพพัทธปรมาจะสัพพัทธมะปราชิตา สัพพัทธโสทิงกัจฉันติตันเตสังมังกลมุตตมัง ที่แปลความว่า เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย กระทำมงคลทั้งหลายเช่นนี้แล้ว เป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในที่ทั้งปวง ย่อมถึงสวัสดีในที่ทั้งปวง ข้อนั้นเป็นมงคลอันสูงสุด ของเทพดาและมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น นั่นแล ก็ถือว่าสิ่งนี้เป็นบทสรุปของคำว่ามงคลนั้นคืออะไร มงคลสูตรนั้นเริ่มต้นจากการที่หมู่ชนต้องการจะรู้ว่ามงคลที่ถูกต้องที่เราจะใช้และนำไปปฏิบัตินั้นคืออะไร พระเจ้าท่านจึงทรงประกาศ คำสอนเป็นสิบคาถาดังที่ได้กล่าวมาแล้วก็สามารถแจ้งได้ว่ามงคลสูตรนั้นมีหัวข้ออยู่ทั้งหมดสามสิบแปดประการ ซึ่งสามสิบแปดประการนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ว่าทุกคนจะต้องนำไปปฏิบัติหมด แต่ให้ทุกคนได้มีระลึกนึกถึงว่าทั้งสามสิบแปดประการนี้คือมงคลที่บุคคลผู้ฉลาดรู้และใฝ่ในธรรมควรจะนำไปใช้เพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์ชีวิตกับตนเอง ในสามสิบแปดประการนี้เนี่ยก็ได้วิเคราะห์ว่ามีแบ่งออกเป็นสามภาค สามภาคในที่นี้ก็จะแบ่งเป็นช่วงแรกภาคแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตนเสียส่วนใหญ่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการฝึกฝนตนเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรู้จักตน ส่วนที่สองก็เป็นเรื่องกับการทำให้กับสังคมหรือบุคคลหรือสิ่งรอบข้างของตัวเองเพื่อความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปของตัวเรานั่นเอง และส่วนภาคสุดท้ายก็คือส่วนภาคที่เรียกว่าโลกุตระ เป็นส่วนที่ทำให้รู้ว่าเมื่อปฏิบัติกับตนและผู้อื่นแล้วจะต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เข้าในถึงในธรรมะของพระพุทธองค์อย่างแท้จริงโดยยึดกับโลกให้น้อยลง ก็จะขออธิบาย โดยสังเขปดังนี้ ช่วงแรกนั้นเนี่ยในคาถาแรกตั้งแต่คาถาที่หนึ่งถึงคาถาที่สี่ ก็จะมีทั้งหมดสิบสี่หัวข้อ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ความเป็นจุดกำเนิด ของตัวเราเอง คือสิ่งที่เรียกว่าความเป็นตัวตนของเราเองเพื่อทำอะไรเพื่อสร้างสมพลัง พลังแห่งสติ พลังแห่งปัญญาให้มีอยู่ในตน เพื่อฝึกฝนตนให้เผชิญความทุกข์ยากต่างๆที่จะประดังประเดเข้ามาสู่ชีวิตตั้งแต่เกิดยันสิ้นสุดแห่งชีวิต ก็เริ่มที่คาถาแรกที่บอกว่าเรื่องการคบคน คือการรู้จักว่าตัวตนของเรานั้นเป็นคนเช่นใด ก็รู้ว่าเราควรคบคนเช่นใด เราอาจจะมองว่าคบคนคือมองคนข้างนอก แต่จริงๆแล้วคนข้างในคือคนที่เราคบอยู่ทุกวัน การที่เรารู้ตัวตน รู้ดี รู้ชั่วของตัวเราเอง รู้ดีของตัวเราเอง รู้ชั่วของตัวเราเอง การรู้ชั่วของตัวเราเองก็รู้ว่าไม่ควรคบ สิ่งนั้นคือไม่คบคนพาล ส่วนที่สองคือคบบัณฑิต ก็คือรู้ว่าควรทำสิ่งดีอย่างไร และรู้ว่าเราต้องหาคนรอบตัวให้เป็นคนเช่นใด ถึงจะมาประกอบให้ตัวตนมีความสมบูรณ์ ช่วยในการส่งเสริมหรือสนับสนุนตัวเราอย่างไร และก็รู้ว่าบูชาผู้นั้นเป็นอย่างไร มาส่วนที่สามก็คือว่าส่วนที่สี่คือว่าอยู่ในที่ที่เหมาะสม อยู่ในที่เหมาะสมก็คือมีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย มีประเทศที่สงบสมบูรณ์ ไม่มีสงคราม อยู่ในภาวะที่มีอาหารหากินง่าย หาทรัพย์สลิงคารต่างๆได้ง่าย นั่นคือเรียกว่าอยู่ในที่ที่เหมาะสม มีบุญในการก่อนที่หนุนนำ คือมีรู้ว่าตัวตนจะต้องมีสิ่งที่เกิดขึ้นจากอดีต เป็นตัวหนุนที่ทำให้อนาคตเป็นเช่นไร ตนของเรามีทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต อดีตนั้นจะเป็นตัวที่บอกว่าอนาคตของคนจะเป็นเช่นไร เราขยันในอดีตก็จะสบายในอนาคต แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ย่อมมาจากการกระทำที่เกิดขึ้นณปัจจุบันด้วยการตั้งตนไว้โดยชอบ ทำตนด้วยความเป็นระเบียบ ทำสิ่งที่ถูกต้อง พยายามหาสิ่งที่เป็นระเบียบกับตนเอง และหมั่นศึกษาหาความรู้ นำความรู้มาใช้เป็นศิลปะในการดำเนินชีวิต นำศิลปะเหล่านั้นมาวิเคราะห์ให้รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร คือวิเคราะห์เป็นคนทำให้เราเป็นคนที่มีวินัยที่ฝึกมาดี มีความมั่นคง มีเป้าหมายที่แน่นอน มีวาจาสุภาษิต มีวาจาที่ทำให้ตนไม่เดือดร้อน และไม่ทำให้ระคายหูหรือระคายจิตใจแก่ผู้อื่น สิ่งนั้นจึงเรียกว่าสุภาษิต และนำมาดูแลคนรอบตัวของเรา คือบิดา มารดา คู่ครองของตน บุตรหรือธิดาของตน และไม่ทำงานข้างค้าง มุ่งทำงานให้สำเร็จตลอด ทำตนให้เป็นแบบอย่าง เมื่อได้กล่าวมาแล้วก็คือว่าสิ่งนี้คือการที่เราจะรู้ตัวตนของเรา และรู้ว่าเราจะต้องคบคนเช่นไร รู้ว่าเราจะต้องหาสิ่งอะไรให้เป็นประโยชน์กับตน รู้ว่าเราจะต้องมีความส่งเสริมและสนับสนุนของกรรมของตนเองอย่างไร และนำสิ่งที่ศึกษาหาความรู้ทั้งศิลปะวิทยาการต่างๆมาคิดวิเคราะห์ ให้เกิดเป็นรูปแบบในการดำเนินชีวิตของตนเอง นั่นคือการที่เราใช้การศึกษาใช้ความหมั่นเพื่อความมั่นคงเป้าหมายกับตนเอง และดูสุดและสุดท้ายในภาคของตนก็คือการมีวาจาสุภาษิต ดูแล บิดามารดาบุตรธิดาหรือคู่ครองของตนเอง และทำงานให้มุ่งเพื่อสุดจุดเป้าหมายไม่ทำงานให้ข้างค้าง นี่คือช่วงที่หนึ่งที่เรียกว่าเป็นช่วงแห่งการฝึกฝนและจะปฏิบัติตนให้เกิดประโยชน์ เมื่อฝึกฝนตนอยู่ได้ในระดับหนึ่ง ก็จะรู้ว่าเราไม่ควรจะต้องอยู่แค่กับตนเอง เราจะต้องเดินออกจาก บ้าน เดินออกจากจุดของตนเองเพื่อไปเผชิญกับคนในโลกกว้าง นั่นจึงเรียกว่าสังคม ทั้งสังคมต่างๆหรือจนกระทั่งสังคมชาติหรือสังคมโลก คนไม่ควรจะอยู่จุดอยู่กับที่แต่ควรจะต้องรู้ว่าเราจะต้องทำตนให้เป็นประโยชน์กับสังคมได้อย่างไรจึงจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการท้าทายจากสิ่งที่ตนเองได้ร่ำเรียนมาได้รับรู้มา ก็เขาจึงบอกว่าจะเริ่มต้นมงคลสูตรที่คาถาที่ห้าจนจบที่คาถาที่เจ็ด <coughs> ก็จะเป็นเรื่องสิบสองทั้งหมดสิบสองหัวข้อเพื่อจะแสดงว่าเราต้องเริ่มที่จะรู้จากที่จะช่วยเหลือสังคม โดยท่าน ใช้ สิ่งที่เรียกว่า คำว่า ทาน เป็นจุดเริ่มต้น ทานนั้นเป็นการให้จุดเริ่มต้นที่ดีที่จะช่วยเหลือสังคมคือการที่เราจะรู้ว่าเราจะต้องให้ผู้อื่นอย่างไร การให้ที่ง่ายที่สุดก็คือรอยยิ้มที่เป็นประตูเปิดทางเปิดใจให้กับคนมองว่าเรายังสามารถมีประโยชน์ยังสามารถสร้างความสุขให้กับคนได้ สิ่งนี้ก็จะเป็นประตูแรกที่จะเป็นสู่ความเป็นสังคม ก็คือการทำทานเมื่อทำทานเสร็จก็ต้องมีความประพฤติในธรรม ตั้งตนไว้โดยชอบในกายเวทกายวาจาใจที่สุจริต เมื่อตั้งความประพฤติธรรมเมื่อตั้งอยู่ในคุณธรรมก็ทำคุณธรรมนั้นเพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์ญาติ ในที่นี้ท่านกล่าวถึงว่าญาติที่เป็นญาติสืบสายโลหิตต่างๆและกล่าวถึงญาติร่วมโลกที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคต้องเวียนว่ายตายเกิดร่วมกับเราสงเคราะห์ญาติต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดนั้นคือญาติคือการสร้างให้ตนไม่มีศัตรูเพราะทุกคนมีความปรารถนาให้ตนเองพ้นทุกข์แต่ไม่รู้ว่าวิธีการนั้นจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือไม่ คนผู้ไร้ซึ่งปัญญาจึงไปเบียดเบียนผู้อื่นทำให้เกิดทุกข์เกิดเวรเกิดความเป็นโทษแต่เราเป็นผู้มีปัญญาแล้วเราจึงช่วยสงเคราะห์ ช่วยเหลือได้ด้วยความช่วยเหลือถ้าช่วยเหลือไม่ได้ก็ยังมีจิตเมตตาให้อภัยได้ สิ่งนี้ก็จะทำให้เราสามารถอยู่กับโลกได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้นต่อมาก็คือเป็นการทำงานอันไม่มีโทษคือทำงานที่เป็นประโยชน์กับสังคม พยายามหางานหาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมไม่สร้างสิ่งที่เป็นมลภาวะมลพิษแก่สังคม ทำตนให้อยู่ตามกฎหมาย คือบ้านเมืองต่างๆมีกฎหมายก็ย่อมทำตนให้เป็นกฎหมาย ให้เป็นตามไปตามกฎหมายนั้นและเมื่อเป็นตามกฎหมายนั้นเราก็จะทำให้รู้ว่าสิ่งที่เป็นบาปนั้นก็จะลดน้อยลง และบาปลดน้อยลงก็คือการที่เราเบียดเบียนผู้อื่นให้น้อยลง เมื่อการจะเบียดเบียนให้ผู้อื่นน้อยลงเราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องไม่เบียดเบียนสิ่งที่เรียกว่าสติ ของตนเอง การที่เราจะทำสิ่งต่างๆให้เกิดประโยชน์ ทุกอย่างต้องกลั่นมาจากความคิด ของตน เมื่อกลั่นมาจากความคิดของตนสิ่งที่ทำให้ความคิด ขาดตกบกพร่องและขาดสติก็คือของมึนเมา ก็คือ น้ำเมาคือสุราและเมรัยต่างๆหรือรวมกระทั่งยาเสพติดให้โทษที่ทำให้เกิดความมึนเมาเช่นหลับไปแล้วตื่นมาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วกับตนในคืนที่ผ่านมาเช่นนี้ทำให้คนคนนั้นเกิดทุกข์มาแล้วไม่รู้เท่าไหร่ และการที่ทำให้ ความมึนเมาเช่นนั้นก็ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนและคนที่เดือดร้อนมากที่สุดก็คือตนเองเพราะสิ่งที่เราเราทำไปแล้ว ไม่สามารถย้อนคืนกลับมาได้ สติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อไม่มีสติ ก็จะทำสิ่งที่ไร้ประโยชน์มากขึ้น สติขาดหายด้วยการดื่มน้ำเมา เมื่อไม่ดื่มน้ำเมาเราก็รู้ว่าเราควรไม่พึงประมาท ไม่พึงประมาทในการใช้ชีวิต รู้ว่าชีวิตมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ก็อยู่ด้วยความไม่ประมาท และมีสัมมาคารวะ คือเมื่อไม่ประมาทในชีวิตของตน ก็ย่อมไม่ประมาทในภาวะหรือคุณค่าของผู้อื่น การมีสัมมาคารวะก็คือการที่เราให้ความสำคัญกับคุณภาพคุณชีวิตของบุคคลอื่น และมีความถ่อมตน ไม่คิดว่าตนจะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด คิดที่จะฝึกฝนตนอยู่ตลอดเวลาด้วยการมองผู้อื่น และก็ไม่ยกตนข่มท่านด้วยคิดว่าตนเองนั้นคือผู้ที่มีความรู้มากกว่าคนอื่น จนไม่แคร์ไม่สนใจไม่ใยดีกับความรู้สึกของผู้อื่น มีความสันโดษคือมีความพอใจในสิ่งที่ตนเองหามาได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะทำให้เป็นคนที่เบียดเบียนผู้อื่นน้อยลง สันโดษจึงทำให้เราอยู่ได้ด้วยความพอมีพอกิน แต่ไม่ใช่ว่าสันโดษนั้นอยู่ด้วยตัวคนเดียว มีความกตัญญูรู้คุณคน คือรู้ว่าคนต้องมีคนให้สิ่งหนึ่งแก่เรา และเราก็รู้ว่าเรามีความสบายในช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆก็ย่อมได้มาจากบุคคลรอบตัวของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะมาจากครอบครัวของเรา หรือมาจากบุคคลรอบข้าง แม้กระทั่งข้าวเล็กๆน้อยๆหรือแม้กระทั่งการทำทานเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในวัดนี้ ก็ยังสามารถที่จะเป็นเครื่องระลึกว่า เป็นสิ่งที่เราต้องรู้ว่ามีคนให้เรามาก่อน ดังนั้นบุคคลที่เป็นคนที่ฉลาดจึงควรรู้ว่าเราจะต้องรู้คุณของคน รู้นี้ก็รู้มาตั้งว่ารู้คุณของคนที่จะให้ เมื่อเป็นคนรู้คุณคนก็ถือว่าเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่สามารถทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้มากขึ้น และรู้จักหาความรู้เพิ่มเติมจากสิ่งแวดล้อมต่างๆ โดยการที่รู้ว่าเราจะต้องมีการฟังธรรม มีการฟังธรรมเพื่อขยายความรู้ เพื่อสร้างให้ตนเองรู้ว่าจะต้องมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในชีวิต และเพื่อเป็นการรับสมองให้เกิดความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นในใจของตนเอง ที่กล่าวมาก็คือส่วนที่สองที่เป็นเรื่องของการกระทำในสังคมของตัวเรากับบุคคลอื่น ที่เกิดขึ้นทั้งในสังคมชาติบ้านเมือง เมื่อสองสิ่งนี้ เราได้ทำด้วยความเป็นมงคล บางท่านอาจจะกล่าวว่าสิ่งเหล่านี้ที่กล่าวมาก็ดูน่าจะยากแล้ว ดูน่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลสูงแล้ว แต่เพียงแค่นั้นยังไม่พอ เพราะทุกคนมีความปรารถนาอยากมีอยากเป็น อยากทำสิ่งต่างๆแล้วได้รับผลสิ่งนั้นตอบแทน แต่ทุกสิ่งที่เราได้รับตอบแทน เราอยากได้รับตอบแทนความดี แต่บางคนอาจจะคิดว่าทำไมได้รับตอบแทนแต่ความชั่ว แต่บุคคลคนหนึ่ง ไม่ได้กระทำสิ่งที่เป็น บุญอย่างเดียว แต่ประกอบสิ่งที่เป็นบาปด้วย นี่แหละเองคือความไม่แน่นอน ของการกระทำของตัวเราเอง และความไม่แน่นอนของโลกที่จะต้องมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป จึงมีเหตุอันควรระลึกถึงว่าเราจะต้องเข้าใจโลกนี้อย่างไร จึงมีช่วงที่สามเป็นมงคลช่วงสุดท้าย ที่เริ่มตั้งแต่คาถาที่แปดจนจบที่คาถาที่สิบ มีสิบสองหัวข้อ คือการที่รู้ว่าเราจะต้องประพฤติต่อสังคม เพื่อจะเข้าไปสู่ทางโลกุตระเช่นใด ท่านก็เริ่มต้น ด้วยคำว่าขันติ ขันติคือความอดทน ขันติต้องคู่กับคำว่าโสรจักคือปัญญาที่จะรู้ว่าเราต้องอดทนอย่างไร การอดทนต้องคู่กับสิ่งที่เรียกปัญญาว่าเราจะสร้างให้ตัวตนของเราอดทนได้อย่างไร ไม่ใช่บอกว่าเราต้องอดทน แต่ไม่รู้วิธีการที่จะทำให้ตนเองอดทนได้ สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ ก็บอกว่าพอมาอดทนขันติก็ต้องเป็นคนที่ว่าง่าย ว่าง่ายคือง่ายที่จะยอมรับหลักเหตุและผล หลักเหตุและผลที่เป็นเรื่องทางโลกที่เราจะต้องหลีกหนีมัน มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป และเรายอมรับกับผลแห่งกรรมของตนเองได้ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าความว่าง่าย และการลดการที่จะยึดตน ยึดตนเสร็จแล้วก็การที่เรียกว่าการได้เห็นสมณะ การได้เห็นสมณะก็คือการที่เรารู้ว่าธรรมะของพระเจ้านั้นสามารถเป็นจริง สามารถนำมาใช้ปฏิบัติให้เกิดขึ้นกับตนได้จริง พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา จึงรู้ว่าธรรมนั้นจึงเป็นธรรมที่สามารถทำให้รู้ว่า พระพุทธองค์ทางแห่งพุทธองค์นั้นมีจริงและจะปฏิบัติได้ เมื่อรู้ในการได้เห็นสมณะก็รู้ในธรรมของพระพุทธองค์ว่าเป็นจริง มีความเป็นไปได้อยู่จริง มีความเกิดขึ้นอยู่จริง และเมื่อเข้าใจและรู้นั้นก็พยายาม ฝึกฝนสนทนาธรรมตามกาล สนทนาธรรมตามกาลก็คือการที่เรามองว่าเรามีความคิดอย่างไรก็มาธรรมสากัจฉากับผู้รู้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไม่ใช่เพียงแค่การนั่งฟังธรรมเฉยๆแต่เป็นการเสนอความคิดของตนเองเพื่อให้เขารับรองหรือให้เขาสนับสนุนว่าสิ่งที่เราคิดถูกหรือผิดเช่นไร และเข้ามาบำเพ็ญตบะ ตบะในที่นี้คือการเพียรเผากิเลส คือการที่พยายามที่จะลดละเลิกในกิเลสที่เกิดขึ้นอยู่กับตน โดยเริ่มจากการที่ยึดมั่นในกายยึดมั่นในของสวยงามตัดกามนี้ออกจากความรู้สึกของตนเป็นลำดับแรก และมาประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อให้มีจิตใจอันอ่อนโยนมีจิตใจที่ตั้งที่จะละเว้นการทำบาปที่กว้างมากขึ้นกว่าความนับถือศีลห้าและพ้นจากการเกี่ยวข้องกับการ ประพฤติ ล่วงใน อบายต่างๆและมองเห็นในอริยสัจสี่ทำอริยสัจสี่ให้แจ้งในทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค และเข้าใจว่ากระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานนั้นคือมงคลอันสูงสุด เมื่อเข้าใจในโลกธรรมในเมื่อเข้าใจในพระนิพพานสิ่งนั้นก็จะเป็น อรหัตตมรรคเพื่อจะทำให้ตนเดินทางสู่ความหลุดพ้นความเป็นพระอรหันต์ได้อรหัตผลผู้ได้อรหัตผลก็คือผู้เป็นพระอรหันต์ก็จะเข้าใจว่าโลกธรรมมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์นั้นเป็นความธรรมดาของโลกที่จะต้องเจอ เมื่อคนเข้าไปสู่ทางแห่งโมกขธรรมนั้น ก็จะไม่มีโศก ไม่มีความทุกข์โศกเกิดขึ้นอีก ไม่มีกิเลสและสุดท้าย มีความเกษมในผลแห่งนิพพานนั้นนั่นเอง สิบสองหัวข้อสุดท้ายก็คือการที่เราบอกว่าการบรรลุธรรมสู่โลกุตตรธรรมก็คือได้อรหัตผลนั่นเอง มงคลในพุทธศาสนาจึงเกิดจากการประพฤติปฏิบัติให้มีอยู่ในตน จึงใคร่ขอยกพุทธภาษิตธรรมบทที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสยา อัตตนาหิสุดันเตนะนาทังลภติดุลพังแปลความว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตน คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ก็บุคคลมีตนอันฝึกดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่งที่ได้ยาก มงคลสูตรนั้นเป็นพระสูตรที่แสดงถึงพระปัญญา หรือแสดงว่าบุคคลที่รวบรวม คาถามงคลต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระสาวกที่สืบต่อพระคาถานี้มา เป็นบุคคลเป็นทรงทรงเป็นผู้ฉลาด มีปฏิภาณมีพระปัญญา ที่สามารถแสดงว่าพระคาถาต่างๆเหล่านี้ในพระสูตรมงคลสูตรมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันไป เป็น ลำดับ และมีภาคเป็นสามดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ตนต้องฝึกฝนและปฏิบัติด้วยตนเองเท่านั้น ก็ย่อมทำให้ตนได้มงคลต่างๆในมงคลสูตรจากที่กล่าวมา มงคลสูตรจึงเริ่มอยู่ที่ตนที่จะฝึกฝนให้ตนนั้นเป็นที่พึ่งของตนได้ และฝึกฝนตนเราก็จะได้ที่พึ่งที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติของตนนั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนั้นมงคลที่อยู่ข้างนอกก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นมงคลมิได้ เหมือนกับดังพระคาถาในเขมาเขมสนดีปกคาถา ที่ว่าพระหุ่งเวสรนังยันติบัพบตานิวนานิจะเป็นเบื้องต้นที่แปลความว่า มนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมากอันภัยคุกคาม ย่อมถึงภูเขาทั้งหลายบ้าง ป่าทั้งหลายบ้าง อารามและต้นไม้ที่เป็นเจติยสถานทั้งหลายบ้าง ว่าเป็นสรณะ เหล่านั้นนั่นแล มิใช่สรณะอันเกษม มิใช่สรณะอันอุดม เขาอาศัยสิ่งเหล่านั้นเป็นสรณะแล้ว ย่อมไม่สามารถพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดถึงพระพุทธเจ้าด้วย พระธรรมด้วย พระสงฆ์ด้วย ว่าเป็นสรณะแล้ว มาเห็นอริยสัจทั้งสี่ด้วยปัญญาอันชอบคือทุกข์และตัณหาเป็นแดนเกิดขึ้นพร้อมแห่งทุกข์ คือสมุทัย และก้าวล่วงทุกข์ คือนิโรธ และมรรคมีองค์แปดอันไปจากข้าศึกให้ถึงพระนิพพาน เป็นที่เข้าไประงับทุกข์ เหล่านี้คือสรณะอันเกษม เป็นสรณะอันอุดมเขาอาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นสรณะแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดังนี้แล เมื่อเห็นสิ่งนี้ จึงควรรู้ว่ามงคลหรือสิ่งที่จะสร้างให้เป็นเครื่องระลึกถึงตนไม่ได้อยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ที่ภูเขาป่าหินต่างๆเหล่านี้แต่อยู่ที่การสร้างมงคล ต่างๆเหล่านี้ทั้งสามสิบแปดประการให้มีให้เกิดขึ้นอยู่ข้างในตน จึงควรที่เราจะเอามาท่องจำ สร้างสติและฝึกฝนใช้ให้เกิดขึ้นในตนอย่างสม่ำเสมอให้รู้ว่าเราควรจะสร้างสิ่งนั้นอย่างไร และรู้ว่าความที่การที่ยึดในตนนั้นช่างไร้สาระสิ้นดี ยึดไว้น้อยก็ยิ่งทำให้เราเป็นผู้ที่พ่ายแพ้ได้ยาก เพราะการที่เรายึดเราก็จะต้องไปสู้มากขึ้นเมื่อยึดสิ่งใดก็จะต้องสู้มากขึ้นแต่เมื่อยึดน้อยลงความต่อสู้ก็จะลดลง และประสบไกล จากความเกิดความไกลจากความทุกข์เกิดเป็นสวัสสวัสดิมงคลอย่างแน่นอน กระทำสิ่งนี้ให้เป็นปฏิบัติบูชาแก่องค์พระชนนีพันปีหลวงที่เราระลึกถึง และพระแม่ ผู้เป็นผู้ให้กำเนิดของเราทุกคนทำสิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเอง ต่อโลกสังคมและ ประพฤติตนเพื่อใฝ่หาโลกุตตรธรรมเป็นลำดับไปสิ่งนี้จึงจะเป็นสิ่งที่เรียกว่ามงคล มงคลสูตรและเป็นมงคลที่ทุกคนควรนำไปใช้ปฏิบัติตนให้เกิดเป็นสวัสดิมงคลในมหามงคลนี้และสร้างให้ทุกท่านมีความตั้งใจที่จะทำสร้างสติให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงและเกิดเป็นสวัสดิมงคลตลอดกาล มงคลสูตรคาถาสุดท้ายอันเป็นบทสรุปจบลงด้วยเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ